แค่
เขามีแต่สติ๊กปีกบนไงนี่สติ๊กปีกล่าง
อ่ะแล้วไอ้ถ้าถ้าเกิดมีสติ๊กปีกบนแล้วมันอยู่ไงไอ้ปีกมันน่ะ
<laughs> อยู่ข้างบนไง
มันก็กลับปีกไปไว้ข้างบนเฉยๆ
แล้วแล้วไอ้คนน่ะ
คนก็ไปอยู่ข้างบนนี่ซื้อคนมาแล้ว
คนไม่ อยู่ข้างบนปีกไง
เอาเหรอ
เออ
มีปืนด้วยป่ะ
อืม ไอ้คุณไปซื้อมาเหรอ ที่ไหนที่นู่นอ่ะ
ตัวแค่นี้ร้อยหนึ่งอ่ะ
ที่นู่นอ่ะ ผมว่าจะให้คุณซื้อมาอยู่ผมลืม
ตัวนักบินเนี่ยก็ยังแพงเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วพรุ่งนี้คุณไปป่ะ
ที่รถ
โอ้พรุ่งนี้ไม่ได้ไปว่ะ
หกสิบ
คุณไปไหน
ฮะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ วันนี้ไปแล้วมาแล้วไง
อ๋อ เขาเริ่มเก็บของแล้วเดี๋ยวคุณไปอะ
เออ
ฝนมันตกด้วย
<laughs> เออ ว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่ตกฝนนั่นว่าจะลองไปอยู่
มันสั่งได้จริงๆเนี่ย มันเร็วมาก
พี่ตีขอเกายางหน่อยนะ
Touch and go หน่อยดิ
ขอเกาแท่งหน่อยนะ
อันไหนครับ
Touch and go หน่อยดิ
อันครัวเอางั้นเหรอ แต่ขนาดผมลงผมลงธรรมดาผมยังลงไม่ได้ครับอาจารย์
<laughs>
พี่ตีพี่ตีใส่มอเตอร์อะไรสองสองหนึ่งเจ็ดเหรอ
เออ
พันห้า
สองสองเจ็ดพันห้าร้อยเควี
ตั้นเนี่ยไปเอาวันนี้มาเล่น
<laughs> ไปตรงแล้ว
เนี่ยมันเลี้ยวแล้วเนี่ยเลี้ยวแล้วเนี่ยมันช้ามาก
ไม่ใช่มันช้าหรอกล้อมันอยู่ข้างหลังพี่ตี ล้อหลังมันยังไม่แตะพื้นมันก็เลี้ยวไม่ได้เลย
ไหนดูมอเตอร์พี่ตีดิ
เอาเข้าพีทเข้าพีท แบตหมดแล้ว
เฮ้ย โอ้มอเตอร์ก็ไม่มาเลยนะ